อืม กินผัดหมี่ค่ะ เบิ่งหมูกรอบ กิโลกว่าเนี่ย อืม อ่ะ คือกินยากกับหมูกรอบ มันสีตำบักหุ่ง อืม อืม ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้อุตส่าห์บ่มีแห้งไก่อุตส่าห์มาให้พี่น้องเบิ่งหน้าซีดๆเมื่อยแหม เฮ็ดเวียกแต่เช้าฮอแต่ได้พักนี่ อืม อันนี้อันนี้มีหุ้นใช่ไหมมีหุ้น ว่าสิเฮ็ดขนมเส้นได้กินดูแล้วขนมเส้น อืม แบบ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ เบิ่งกุ้ง ตัวใหญ่ดีเนาะ อืม มากินเลยบริล่าว่าซั่นมา สตอไฟ ป้าเบิ่งสตอเม็ดนี่มื้อเจ้า ตรงค่ะ เป็นน้ำมันแห้งอะนะ มามากินน้ำกันค่ะ เอาไม่สวงพี่น้องแก้เมื่อย ผักบ่หลายไม่ได้ดี อันนี้แรดิสนี่ ชอบมั้ง อืม เสียงลูกชายกับลูกสาว หมูกรอบ อุ้ยมันๆพี่น้อง อืมบัง บัง โอ้ส่งมีแห้งขึ้นมาแน่หน่อยหนึ่งพี่น้องได้กินปลาแดก ได้ยินบ่ได้ยินเสียงมันบ่ ได้ยินเสียงไหมคะ อืม ที่จริงว่าเสียไอ้แมวเขามากินน้ำไอ้แมวว่ากินไปก่อนนะท่าน ไม่มีที่ยืนค่ะนะ ไม่มีที่ยืนทางสังคมไอ้แมว <laughs> โอ้เสียงว่าหิวพี่น้องบางนั้นนอนไปเล่เมื่อยแห้ง กินปลาแดกเข้าไปตึ้งนึงเลยป่ะนี่ตาตีมังกัง มีพลังเลย อิทธิฤทธิ์ไหลหรือปลาแดก <laughs> อืม ชอบ ว่าเรื่องฟัง มาเลเซียพี่น้องโควิดระบาดอีกแล้ว ระบาดคักระบาดเนี่ย ล็อกดาวน์ไหมพี่น้องล็อกแบบว่าอันในปีนั่งเนี่ยบอกมันอยู่เนี่ย บ่แม่นว่าสิย่างไปใส่ก็ได้บัดนี้พี่น้องไปก็บ่ได้ค่ะเมื่อเจ้าล็อกแบบนั้นเลยเขาก็ตั้งด่านตั้งด่านตั้งด่านน่ะแม่ โอ้ตะยานค่ะมาเลย เครื่องยานโควิดบ่ออกจากเฮียนจักเทียหลายคนเจ้าก็กินแต่แนวเก่าแท้โอ้ยส่งมาพี่น้องส่งมา <laughs> อยากให้กินหยังก็ส่งมามื้อเจ้าแนวกินบ่มีอีหลีบ่กล้าไปฮอดตลาด ตลาดก็บ่มีของพร้อม อืม ครับ อืม อืม มีแห้งฮะ
ก็ไม่ใช่กัน
โควิดระบาด ใส่แมสเด้อพี่น้องเด้อออกจากบ้านใส่แมส แอลกอฮอล์เจลพก